สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วในคลิปของ ประวัติพระแม่คงคาค่ะ พระแม่คงคาเทวลักษณะของพระแม่นั้นโดยทั่วไป จะวาดมีสี่กรและทรงจระเข้เป็นพาหนะ มีตรีศูลเป็นอาวุธ มีหม้อกาละหัม และหม้อน้ำบางครั้งก็จะวาดมีสองกร และทรงอาวุธตรีศูล แต่ส่วนมากที่จะได้เห็นกันก็คือ จะแสดงองค์เป็นสตรีที่ยื่นหน้าออกมาจากมวยพระเกศ ของพระศิวะเจ้า และมีน้ำพ่นออกมาจากปาก เป็นราชธิดาของพระหิมวัตและนางเมนกา ซึ่งพระนางก็คือพี่สาวของพระแม่อุมาเทวีนั่นเอง พระนางเป็นผู้ดูแลรักษาสายน้ำคงคา ซึ่งถือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากสวรรค์ ซึ่งในอินเดียนั้นมีแม่น้ำหลายสายเช่น แม่น้ำสรัสวตี เชื่อว่าไหลมาจากพรหมโลก แม่น้ำซันโตชี พระแม่ซันโตชีธิดาของพระพิฆเนศเป็นผู้ดูแล แม่น้ำคงคา พระแม่คงคาเป็นผู้ดูแล แม่น้ำยมุนาหรือยมนา เชื่อกันว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของพระวิษณุเทพ น้ำจากคงคานั้นถือว่าเป็นน้ำที่สามารถชำระบาปของมนุษย์ทั้งหลายได้ ซึ่งแม่น้ำที่ใช้ชำระบาปของมนุษย์ได้ จะมีอยู่สองสายคือแม่น้ำคงคาตลอดสาย และแม่น้ำยมนา บริเวณต้นน้ำ ที่ เขายาดาคีรี ของ ท่านฤาษียาดาชี ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์ลักษมีนาราชิมหา แม่น้ำคงคานี้ เมื่อจะประกอบพิธีต่างๆ จะต้องนำน้ำจากแม่น้ำคงคานี้ไปร่วมพิธีด้วย โดยปกติแล้ว บรรดาฤาษีในอินเดีย จะมีหม้อน้ำติดตัวอยู่เสมอ ซึ่งจะบรรจุน้ำจากแม่น้ำคงคา บริเวณที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือ ตรีเวณิ หรือที่ชาวไทยเรียกติดปากกันว่าจุฬาตรีคูณ ซึ่งมีแม่น้ำคงคาและยมุนา ไหลมาบรรจบกัน และเชื่อว่าจะมีแม่น้ำสรัสวตีไหลมาจากใต้ดิน มาบรรจบกันที่นี่ด้วย ชาวฮินดูนิยมที่จะตักน้ำจากแม่น้ำคงคาไปใช้ในการส่งน้ำเทวรูปและอาบกิน ตามตำนานว่าแม่คงคานั้นไหลเวียนอยู่ที่นิ้วเท้าของพระวิษณุ เหตุที่พระคงคาต้องไหลลงมาที่โลกมนุษย์นั้นก็เพราะว่า ท้าวสักราชได้ทำพิธีอัญเชิญพระแม่คงคาให้ลงมาสู่โลกมนุษย์ สืบต่อกันมาหลายชั่วคนจนสำเร็จในสมัยของท้าว พระคีรส แต่ด้วยความแรงของพระแม่คงคา ซึ่งอาจจะทำให้โลกถล่มสลายไปได้ พระศิวะเจ้าจึงได้รองรับพระแม่คงคาไว้ด้วยมวยพระเกศก่อนแล้วจึงปล่อยลงมาสู่โลกมนุษย์ อีกตำนานว่าเดิมทีมนุษย์นั้นบังเกิดความแห้งแล้งอย่างหนัก ซึ่งเกิดจากการที่พระแม่คงคาไม่ยอมปล่อยน้ำลงมาสู่โลกมนุษย์ แล้วเสด็จหนีไป จึงทำให้มนุษย์และสัตว์ล้มตายมากมาย บรรดาเทวะเห็นดังนั้น จึงกราบทูลเชิญ พระศิวะเจ้าให้ทรงจัดการเรื่องนี้ พระองค์จึงทรงออกตามหาพระแม่คงคากลับมา แล้วให้พระแม่คืนสายน้ำให้กับมนุษย์ แต่พระแม่ไม่ยอม พระองค์จึงทรงใช้พระเกศารัดพระแม่คงคา จนพระนางยอมปล่อยสายน้ำออกมา บางตำนานก็ว่า พระศิวะเจ้าทรงได้พระแม่เป็นภรรยาลับๆ ด้วยความกลัวพระแม่อุมารู้ แล้วจะทรงพิโรธจึงซ่อนพระแม่ไว้ในมวยพระเกศา ให้พระแม่ปล่อยน้ำออกมาจากพระเกศของพระองค์ เพื่อชำระล้างบาปที่พระองค์ได้ทรงทำด้วย เป็นไงบ้างคะสำหรับประวัติของพระแม่คงคา อย่างน้อยก็ทำให้ เราและทุกคนได้รู้ถึงพระองค์นะคะว่าประวัติของพระองค์มีความเป็นมาและเป็นไปอย่างไรค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ